คุณนิพนธ์ชัยวงศ์รุ่งเรือง นี่เป็นนักปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้ คุณนิพนธ์เชิญค่ะ คุณนิพนธ์มีสวนสวนกล้วยไม้ชื่ออะไรคะ
สวนเฉลิมศรีครับ
สวนเฉลิมศรี
ครับ
ลาพอบอกได้ไหมว่ากล้วยไม้ของเราที่เราเอาปรับปรุงพันธุ์เองจนสวยจนงามจนออกสู่ตลาดมันพันธุ์อะไรบ้างคะ เราเคยเห็นไหมดอกอะไรคะกล้วยกล้วยไม้อะไรคะ
ครับ พันธุ์เฉลิมกรุงครับ เรา
เฉลิมปลูก
เราเราทำส่งออกเลยครับเฉลิมกรุงต้นหนึ่งครับกับโจเซลิงต้นหนึ่ง เราทำเพื่อการส่งออกจริงๆเลยแล้วแล้วเหลือเหลือที่ที่ที่เสียฮะ เราก็มากำเตยขายภายในประเทศ ครับเราได้เงินจากส่งออกแท้ๆเลยนะครับตอนนี้ ไม่ได้ส่งออกก็ไม่ได้อะไร ครับ
ค่ะเชิญค่ะเอ่อยังไงคะเริ่มเป็นนักปรับเริ่มอ่ะยังอยากใช้คำว่าปรับเริ่มปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้จนมีเฉลิมปลูกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ใช้เวลานานนะครับการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย ผสมกับเพาะเม็ดเนี่ยใช้เวลาประมาณสามปีนะฮะแล้วไปปลูกทดลองให้โตเต็มวัย ต้นสูงต้นเตี้ยร่วงไม่ร่วงนะอีกประมาณสามปีครับ ปีที่หกเนี่ยถึงจะมีโอกาส ทำส่งออกถ้าตลาด ไม่รับนะฮะ คือทิ้งนะครับ <laughs> มันมันขายไม่ได้ ครับก็ใช้เวลานานฮะ
อ๋ออ่าเอ่อขออภัยเมื่อกี้ที่ฉันพูดผิดของคุณนิพนธ์คือเฉลิมกรุงถูกไหมคะ
ครับ
อ๋อเฉลิมกรุงนะไม่ใช่เฉลิมปลูกดิฉันฟังผิดเองนะคะหน้าตาก็เป็นกล้วยไม้สกุลหวายใช่ไหมคะเป็นหวายที่มีคล้ายๆมีสีขาวอยู่อยู่ตรงกลางแล้วก็รอบๆก็จะเป็นสีม่วง
ใช่ครับ ฮะเป็นเป็นเป็นชมพูฮะ
เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
ฮะชมพูอ่อนๆครับ
น่าจะเคยเห็นนะอันนี้อันนี้นี่เอ่อเราปลูกแล้วก็คุณนิพนธ์ส่งออกมีขายในประเทศไหมคะ
มีฮะมีขายคือที่ตกเกรดแล้วแล้วหลุดร่วงอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็เอามากำเตยขายครับส่วนส่วนที่ทำออกนั้นส่งออกนั้นเป็นพรีเมียมจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะอันนี้บอกว่าใช้เวลาสิบสิบกว่าปีกว่าจะได้พันธุ์นี้มาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพราะตอนแรกๆเนี่ย เราก็เหมือนเกษตรกรทั่วไปก็คือคือคือสวนส่วนหนึ่งของผมเป็นเกษตรกรนะฮะเราก็ปลูกกล้วยไม้ไป กว่าจะคลำทางเจอกว่าจะหาพันธุ์ผสมได้เนี่ยยากครับเราก็ต้องใส่อาศัยนักวิชาการวันวันนี้เราก็อาศัยท่านนะฮะ <laughs> ไปทำงานร่วมกับท่านหลายหลายหลายเรื่องเลยครับจะจะปรับปรุงกล้วยไม้ทั้งระบบเลยฮะ
ค่ะ
เราจะเราจะทำใหม่หมดทั้งระบบเลย
ที่มันบอกว่ายากนี้มันยากยังไงคะสมมุติว่าอ่ะเอ่อจะเริ่มพัฒนาพันธุ์กล้วยไม้เฉลิมกรุงเนี่ยนะคะมันแบบว่าเออผสมทีแรกเนี่ยมันมันได้เลยไหมหรือว่าต้องผสมกี่ครั้งต้องเขาใช้อะไรทิชชูคัลเจอร์หรือว่าใช้อะไรคะใช้ตา
ครับครับตอนฮะ
ใช้
ใช่ครับ
เชิญใช้วิธีอะไรคะ
ใช้ ทิชชูคัลเจอร์ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ยังไงคะมันจะต้องทำยังไงมันยากตรงไหนมันถึงใช้เวลาเป็นสิบปีอะค่ะ
คุณสมบัติของกล้วยไม้นะฮะเรา เราเอามาดูฮะ เราไม่ได้เอามามา มาขอโทษนะ มาเอาเอามา
อ๋อกล้วยไม้นี่มีไว้ดูถูกไหมคะอ๋อ
เอา เอา เอาเอาเอามากินแบบแบบท่านท่านอาจารย์ว่านะ
อ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณสมบัติที่ที่ดีของกล้วยไม้ตัดดอกเนี่ยหนึ่งต้องมีความทน
ค่ะ
เราส่งไปขายต่างประเทศไกลๆได้เราไปครึ่งโลกได้สบายเลยฮะ
อืม
ความดก ใช่ไหมถ้าไม่ดกเราทำธุรกิจไม่ได้ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายกับเลี้ยงยากนี่ผลตอบแทน คนละเรื่องเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงยากนี่ไม่มีใครเลี้ยงแล้วครับ ดอกใหญ่กับดอกเล็กราคาก็ต่างกัน ช่อสั้นช่อยาวก็ราคาต่างกัน ก้านแข็งกับก้านอ่อนก้านอ่อนขายไม่ได้ครับก็ต้องมากำเตยอีก ใช่ไหมแล้วสีสวยสีนี่เราเอาไว้อันดับสุดท้ายให้ท่านเลือกนะครับให้ให้ผู้ซื้อที่อยู่ต่างประเทศเลือก ถ้าเขาไม่เลือกก็เสียทั้งครอบ นี่คือความยากฮะเราแล้วเราจะหาต้นไหนที่ผสมแล้วทน เราใช้เวลาคัดเลือกมองย้อนอดีต นานเลยครับกว่าจะเจอต้นต้นที่ที่ทนและเป็นพ่อแม่ไม้ได้นะแต่นี้ตอนหลังๆเนี่ยเรานักวิชาการได้เข้ามาเยอะ ก็ก็จะจะบอกว่า กล้วยไม้เนี่ยมันมี สี่ เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น นะเป็น โครโมโซม สี่ เอ็น เนี่ยที่ให้ผลผลิตไม้ตัดดอกได้ดีที่สุดและเป็นคำตอบสุดท้าย ตอนนี้ สี่ เอ็น เนี่ยนะเรามีประเทศไทยเนี่ยมีที่ทำพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมีประมาณ หกเจ็ด ต้นนั่นเองนะฮะ มีสีขาว สีชมพูแล้วก็สีม่วง แล้วก็เราเอาถ้าเราจะทำกล้วยไม้ตัดดอกเนี่ยเราก็เอาเอาฟอร์มกลมฮะ ไม้ฟอร์มกลมที่ดอกโตๆเนี่ยเพราะว่าดอกที่เป็น สี่ เอ็น บางบางบางต้นก็เป็น เอฟ วัน บางต้นก็เป็น F เอฟ ทู นะฮะกลีบยังแคบอยู่เหมือนกับเอาไม้ป่ามาทำฮะ นะมันยังกลีบยังแคบอยู่หลังจากผสมฟอร์มกลมแล้วเนี่ย เราก็มันต้องปลูกตั้งแต่ไม้เม็ดแรกนะฮะ จนกระทั่งถึงประมาณสามปีเพื่อจะคัดต้นที่ดีที่สุด ฮะเมื่อได้ต้นที่ดีที่สุดแล้วก็เอาไปปั่นตาคือเมอริสเต็มฮะ ก็ใช้เวลาสามปี จึงจะออกมาดอกจึงออกดอกมาตัดดอกขายได้ที่ทำในประเทศไทยเนี่ยมันมีสองแบบนะคือไม้ตัดดอกกับไม้กระถาง ไม้กระถางนี่ก็ก็คือติดดอกแล้วขายอันนี้เขาใช้ต้นต้นเตี้ยๆนะดอกพลูๆแต่ตัดดอกแล้วนี่ต้องเอาต้นสูงนิดนึงเพื่อได้ปริมาณดอกที่เยอะครับ ก็ ก็ขอขอแค่นี้ก่อนแล้วกันรายละเอียดมีเยอะเลยนะครับ
ค่ะ อ่ามีเยอะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเอ่อเมื่อกี้เนี่ยดรชัยฤกษ์ได้พูดถึงเรื่องของว่าเรากำลังคุ้มครองกำลังพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองอย่างเงี้ยที่คุณนิพนธ์บอกว่าใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะได้ พันธุ์หวายเฉลิมกรุงที่มีก้านยาวก้านแข็งทนทานดอกสวยปลูกง่ายผลผลิตเออดอกเยอะดอกดกอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้แบบนี้แล้วก็เป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้ให้เราอะนะคะ เอ่อพอออกมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเคย เจอปัญหาที่แบบว่าอุ้ยกำลังจะสู่ตลาดแล้วของเรานี่จดลิขสิทธิ์แล้วอะไรเงี้ยของเอ่อเฉลิมกรุงนี่จดลิขสิทธิ์แล้ว
จดเลยครับ
ถูกไหมคะแล้วมันมีอะไรที่แบบว่ายังไม่ทันจดหรือทำออกมากำลังดีๆแล้วเฮ้ยอยู่ๆเฮ้ยของเราทำนี่มันไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอปัญหานี้บ้างไหมคะ
อ๋อ ยังยังทีแรกยังยังอยู่ที่สวนนี่มันไม่มีใครรู้ฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าเราผสมไว้ที่สวนเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เผยแพร่ ก็ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ อ๋อ
ครับ แต่ตอนที่เราปลูกตัดดอกแล้วไปติดตลาดเนี่ย ตอนนั้นนะฮะ กล้วยไม้อยู่ในสวนทั้งหมดปลูกห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่ แล้วเวลาเขาขยายพันธุ์กล้วยไม้นี่นะฮะเข้าไปปั่นตาฮะเอาไปกระถางเดียวเอาไปหน่อเดียวก็ทำได้แล้ว แล้วหยิบไปตอนไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมฮะ มันมันไม่เหมือนกับกับของของของท่านนายกนะฮะ <laughs> แต่แต่ที่มาคล้ายๆกัน ก็หยิบไปกระถางเดียวแล้วก็ไปจ้างแลบปั่นตา ก็ได้พันธุ์มาปลูกแล้วเริ่มเหมือนกันด้วย หน่อหนึ่งจะปั่นถ้าสมมติจะปั่นห้าหมื่นนะฮะก็ใช้หน่อเยอะหน่อย ปืนปั่นครั้งละแสนก็ได้ครับ ปั่นครั้งละหมื่นก็ได้ครับก็ใช้หน่อหน่อเดียว มันมันเลยต้องต้อง ต้องคุ้มครองอะถ้าไม่คุ้มครองแล้วเราก็จะดูแลลำบากนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วมันเคยมีกรณีนักปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้และเจอแบบเนี้ยว่าของเราดีๆเอาคนเอาไอ้กระถางหนึ่งไปปั่นแล้วก็ขายอย่างนี้นะคะมันเคยมีการแบบฟ้องร้องกันบ้างไหมคะในหมู่นักปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้
คือคือเราเราเรา เกษตรกรไทยเนี่ยเราเราทำแบบเอื้ออาทรกันนะ เราก็ ไม่ค้าความอะฮะบอกบอกกันตรงๆก็ไม่เป็นไรก็ปลูกไปก็ในสังคมกล้วยไม้ก็รู้แล้วครับว่าต้นนี้ของใคร แล้วที่เอาไปเอาไปได้ยังไง ครับ
ก็พูดแบบปงๆอะนะเรา <laughs> เอาไปได้ยังไงก็ไม่รู้แต่อันนั้นของใครก็รู้อ่ะ อ่ะมีอะไรต่อไหมคะ
ก็ ก็ถามว่าถ้ามีใบคุ้มครองก็มันก็ดีฮะ แต่แต่แต่มันมีรายละเอียดมากอันนั้นอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่นี้อ่ะ เราต้องค่อยๆพิจารณาแล้ววันนี้มาถึงแค่ข้อสามเท่านั้นเองอ่ะ แล้วมีตั้งหลายข้อ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ